สวัสดีค่ะทุกคนมากับช่อง Milinyada Channel วันนี้นะคะอากูกับย่านะคะส่งของมาให้นะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าข้างในกล่องนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เขียนว่าน้องมิลินด้วย
มาเดี๋ยวป๊าป๊าช่วยแกะให้นะคะ
ค่ะ
โอ้
มียางด้วยค่ะ นี่คือ
เป็นอะไรเอ่
Among Us ค่ะ
ย มีกี่ตัวออกมาดูหน่อยสิคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
โอเคค่ะ
โอ้11 ตัว
แกะให้เพื่อนๆดูหน่อยสิลูก
ได้แล้วนะคะ
มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 21 ตัวเลยค่ะ
โอ้แล้วแต่ละสีเหมือนกันไหมเนี่ยซ้ำกันไหมเนี่ย
ไม่ซ้ำกันเลยค่ะสุดยอด ตามเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่าแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันยังไง ตัวนี้จะเป็นสีชมพูหัวจะเป็นนกฟลามิงโก้เหมือนห่วงยางนะคะเกาะอยู่บนหัวน้องสีชมพู ก็อันนี้เหมือนกันหมดทุกตัวนะคะ ต่อไปคือกระถางต้นไม้แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็มีดอกไม้สีแดงอยู่ ต่อไปคือปลาหมึกเอเลี่ยนแล้วก็เป็นสีเหลืองค่ะที่มีน้องสีเหลือง ต่อไปจะเป็นหมวกแล้วก็มีข้างหลังนะคะ แล้วก็มีเป็นสีส้มนะคะ ก็หมวกแล้วก็เป็น ตัวสี เนื้อนะคะ ต่อไปคือตัวสีเขียวแล้วก็ใส่มงกุฎสีทองแล้วก็ต่อไปคือตัวสีดำแล้วก็ใส่ ตัวอันนี้ข้างบนนะคะเป็นกล้วยนะคะ เหมือนเปลือกกล้วยเลยค่ะ เหมือนเปลือกกล้วยนะคะ พูดผิดค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นหมวกสีแดงแล้วก็เป็นตัวที่เป็นสีฟ้านะคะ ก็ต่อไปอันนี้เป็นตัว เขากวางแล้วก็เป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปคือหมวกแล้วก็เป็นหมวกสีดำแบบว่าที่มีข้างหน้าอยู่นะคะ ไม่เหมือนตัวนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวสีมิ้นนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นตัวสีขาวก็มีหัวชีสนะคะ นี่ค่ะคือตัวฟลามิงโก้แล้วก็สีชมพู ก็ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินที่มีกระถางดอกไม้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นเอเลี่ยนที่มี เป็นแบบว่าเป็นสีเหลืองเอเลี่ยนปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอ
แล้วก็ต่อไปตัวสีนี้นะคะ เป็นสีส้มแล้วก็ใส่หมวก อันนี้เป็นหมวกคาร์บอย แล้วก็เป็นสีเนื้อ แล้วก็เป็นมงกุฎ แล้วก็เป็นสีเขียว
เป็นเจ้าชายกบเหรอ
เป็นเจ้าชายกบเลยนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็คือเป็นหัวกล้วย แล้วก็ตัวสีดำต่อไปคือหมวกสีแดง แล้วก็มีตัวเป็นสีฟ้า ต่อไปคือ กวางเป็น
คล้ายๆโซเฟนอะ
ใช่ โอเคค่ะ ตัวนี้เหมือนสเพนก็เป็นสีน้ำตาล ก็อันนี้เป็นหมวกสีดำ แล้วก็เป็นตัวสีมิ้นท์แล้วก็อันนี้เป็นชีสอยู่ข้างบน แล้วก็เป็นตัวสีขาวนะคะ ถ้าเกิดใครชอบสีอะไรก็อย่าลืมบอกมิลินนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้มิลินขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ